สวัสดีครับ Electronic Pro Design ครับ วันนี้เสนอนะครับ ระบบเช็คน้ำมันเช็คน้ำในน้ำมันครับสำหรับกล่องเนี้ยก็มีมีไว้เพื่อเช็คระดับน้ำที่มีอยู่ในถังน้ำมันครับผมก็คือเพราะว่าถังน้ำมันใหญ่ๆเนี่ยเมื่อเราเติมน้ำมันเข้าไปเนี่ยอาจจะมีไอน้ำอะไรไปผสมกันไว้พอไอน้ำรวมตัวก็จะเป็นน้ำครับผมซึ่งพอถึงระดับที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันก็จะทำการเซนเซอร์ครับผมสำหรับการทำงานของเครื่องคือเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาครับผม แอล อี ดี Standby เนี่ยมันก็จะทำงานเพื่อให้แสดงว่าเครื่องเนี่ยทำงานได้ครับผมเมื่อครับผมเซนเซอร์มีการตรวจจับ อ่าครับผมระบบเซนเซอร์นะครับไฟ นะครับก็จะทำงานนะครับ เราก็กดปุ่ม Off Buzzer นะครับเพื่อหยุดแล้วก็ แอล อี ดี ประจำถังก็จะติดอยู่ว่าถังเนี้ยนะครับมีน้ำอยู่นะครับ ซึ่งจำนวนถังที่ เครื่องนี้ออกแบบมาคือว่าทั้งหมด แปด จุดด้วยกันครับผม แล้วก็จะมี connector นะครับ alarm เพื่อต่อ เช่นต่อ buzzer หรือต่อ alarm โตๆให้พนักงานที่รับผิดชอบได้ยินครับผมสำหรับเครื่องนี้ก็จะมีฟังก์ชันขึ้นมาคือว่า test ระบบก็คือ test การทำงานของเครื่องครับผม เมื่อเรากดไปนะครับ อ่า ผม อ่าเมื่อเรากด test system เนี่ยก็คือทดสอบกล่องทดสอบชุดควบคุมว่า แอล อี ดี ทุกหลอดเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับ เมื่อเราต้องการหยุดก็คือกด reset system เครื่องก็จะเข้าสู่สภาวะ standby รอการทำงานของเซ็นเซอร์ครับผม ก็สำหรับโปรเจกต์นี้ก็เป็นของบริษัทผดุงศิลป์วิศวการครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ